อ่านะครับจากตัวอย่างที่สามนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรากลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเห็นแล้วว่าตะกี้เรารู้รู้จักจำนวนเฉพาะนะครับก็มีสองนะครับก็มีสองมีสามมีห้านะครับมีห้ามีเจ็ดนะครับ มีสิบเอ็ด สิบสามนะ สิบสาม สิบเจ็ดนะครับสิบเก้า ยี่สิบสามนะแล้วก็ยี่สิบเก้าอันนี้ เป็นรูปของจำนวนเฉพาะอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเราต้องการเขียนจำนวนเหล่านี้เนี่ยนะจำนวนที่ยังที่มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะเนี่ยเช่นสี่อย่างเงี้ยให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะ เราจะทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเราจะมาเขียนสี่ตัวนี้นะครับให้อยู่ในรูปของตัวประกอบเฉพาะนะ นะว่ามันเกิดจากตัวประกอบตัวไหนมั่งสี่นี่มันเกิดจากอะไรครับถ้าเป็นตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดนะที่เกิดขึ้นมาได้ก็คือสองคูณสองไหม สองคูณสองนะสองเป็นตัวประกอบเฉพาะคูณกับสองนะที่เป็นประกอบตัวประกอบเป็นค่าเฉพาะเหมือนกันนะครับก็ได้สี่ นะครับ นะหกอ่ะ หกนะครับหกเกิดจากอะไร เกิดจากอะไรสองคูณสามไหม สองคูณสาม อ่าถ้าแปดอ่ะ แปดก็คือ สอง คูณสองเป็นสี่ใช่ไหมสี่คูณสองเป็นแปดเห็นไหมครับ สิบห้าล่ะ สิบห้าเกิดจากสามคูณห้านะ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเกิดเราเขียนตัวประกอบเฉพาะนะครับแล้ว แล้ว อยู่ในรูปของตัวประกอบเฉพาะแบบนี้นะครับเราเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะการแยกตัวประกอบก็คือการที่เขียนจำนวนจำนวนหนึ่งให้อยู่ในรูปของตัวประกอบเฉพาะนะครับอันนี้คือการแยกตัวประกอบ เดี๋ยวเรามาดูมาดูการแยกตัวประกอบแบบเต็มๆว่ามันมีอีกกี่วิธีนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน การแยกตัวประกอบนี่นะครับก็คือการที่เราจะเขียนให้จำนวนหนึ่งนะครับอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะที่คูณกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ง่าย ต่อการหานะครับเช่นถ้าสมมติเราต้องการแยกตัวประกอบของสี่สิบอย่างเงี้ยเราทำไง สี่สิบอันนี้เราท่องสูตรคูณได้ใช่ไหมครับสี่สิบเนี่ยนะครับ เกิดจากอะไรครับง่ายๆเอาสี่คูณสิบไหมเราแยกเป็นสองอย่างสองทางอย่างนี้นะครับนะครับเกิดจากสี่นะครับคูณกับอะไรครับคูณกับสิบ เห็นไหม สี่คูณกับสิบนะแล้วเรามาดูแล้วเรามาดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยสามารถจะแยกต่อได้ไหม นะสี่เนี่ยสามารถจะแยกต่อได้ไหมเป็นตัวประกอบเฉพาะได้ไหม ได้ก็คืออะไรครับ สองคูณสองเห็นไหม สอง คูณกับสอง เห็นไหม และอันนี้นะครับ สิบ สองคูณห้า สอง คูณกับห้า อ่า ดูดิครับแยกต่อได้ไหมอันล่าง แยกต่อไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตัวประกอบของสี่สิบนะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอาตัวล่างเอาตัวล่างมาเขียนนะครับก็คือสองคูณสองมีกี่ตัวครับสามตัวใช่ไหมนะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวคูณกับอะไรครับคูณกับห้าเห็นไหม อันนี้คือการแยกตัวประกอบแบบวิธีแบบต้นไม้นะ ง่ายๆก็คือเราท่องสูตรคูณได้ใช่ไหมครับเราแยกมานะครับสี่ สี่สิบก็กลายเป็นสี่คูณสิบแล้วก็สี่สามารถจะแยกออกได้เป็นสองคูณสองเห็นไหม แล้วสิบก็สองคูณห้านะไม่ยากนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอันต่อไปนะครับ เอานะครับถ้าสมมุติเราต้องการแยกยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดนี่เราท่องสูตรคูณง่ายๆก็คืออะไรครับ ง่ายที่สุดสามคูณเก้าไหม สาม คูณกับ เก้าเห็นไหมครับง่ายๆนะ สามเราแยกได้อีกไหมไม่ได้แล้วเพราะว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะแต่เก้ายังแยกได้ใช่ไหมครับเราก็ต่อขาออกมาสาม เก้านี่เกิดจากอะไรครับสาม คูณกับเท่าไหร่ครับคูณกับสามเห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของยี่สิบเจ็ดนะก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามคูณสามคูณสาม เรามาดูอีกอีกสักตัวหนึ่งดีไหม เท่าไหร่ดีเก้าสิบหก นะ เดี๋ยวสีปากกานิดนึงนะ เก้าสิบหก เก้าสิบหก อืม เก้าสิบหกนี่เกิดจากอะไร อ่า สิบสอง แปด เก้าสิบหกอ่า สิบสอง คูณแปด เห็นไหม เห็นไหมเรานึกสูตรคูณได้ก็สามารถจะแยกได้แล้วเห็นไหมสิบสอง แปด เก้าสิบหกนะสิบสองยังแยกได้อีกไหมยังแยกได้อีกนะ เอาอะไรครับ สามคูณสี่เห็นไหม สามคูณสี่เป็นสิบสองใช่ไหมสามคูณสี่เป็นสิบสองแล้วแปดยังแยกได้ไหม แปดยังแยกได้เป็น สองคูณสี่ เห็นไหมครับ อ่า แล้วคราวนี้เรามาดูต่อนะครับสามแยกแยกได้อีกไหมไม่ได้แล้วเพราะเป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วใช่ไหมครับสี่ สี่ยังแยกได้อีกเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสอง คูณกับสอง เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ต้องแยกแล้วใช่ไหมครับสี่ก็เหมือนกันอันนี้ เหมือนเดิมสองคูณสอง สี่ก็สามารถจะแยกได้ต่อไปอีกเป็นสองคูณสอง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มาติ๊กว่าตรงไหนเป็น เป็นปลายของมันนะครับตรงนี้ใช่นะใช่ ใช่นะอันนี้ใช่นะ อันนี้อันนี้ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะเดี๋ยวเรามาเขียนให้อยู่ในรูปของ ตัวประกอบเฉพาะของไอ้ไม่ใช่การแยกตัวประกอบของเก้าสิบหกนะเก้าสิบหกก็จะเท่ากับอะไรครับสาม คูณกับสองกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเห็นไหมเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับคูณสองคูณห้าตัว สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหม นี่นะครับอันนี้คือเป็นวิธีแบบต้นไม้นะครับซึ่งเราสามารถจะทำได้อย่างง่ายได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เรา ท่องสูตรคูณได้นะแล้วก็คิดออกมาได้เดี๋ยวมีอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน